ศาลอาญานัดฟังคำสั่งกรณีที่มีการยื่นคำร้องขอให้วินิจฉัยเพิกถอนการประกันตัว นางสาวรักชนกศรีนอกหรือไอซ์รักชนก สสพรรคประชาชน จำเลยคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 คดีหมายเลขดำอ 683/2565 ที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 10 เป็นโจทก์โดยศาลอาญา มีคำสั่งยกคำร้องขอเพิกถอนการประกันตัวดังกล่าวเนื่องจากพฤติการของจำเลยที่มีโพสต์ข้อความนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องในคดีที่ถูกฟ้อง ทั้งที่ศาลกำชับให้จำเลยปฏิบัติตามเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวอย่างเคร่งครัด สำหรับคดีนี้เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2566 ศาลอาญาพิพากษาจำคุกนางสาวรักชนกเป็นเวลา 6 ปีไม่รอลงอาญาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อย่างไรก็ดีศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวในระหว่างอุทธรณ์คดีด้วยหลักทรัพย์ 500,000 บาทโดยศาลได้กำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยกระทำการหรือร่วมกิจกรรมลักษณะเดียวกันกับข้อหาตามคำฟ้องและหรือมีพฤติการใดๆในลักษณะและข้อหาเดียวกัน ต่อมาวันที่ 28 ตุลาคม 2567 นายธันกวิน รัฐวัฒน์อังกูลที่ปรึกษาธุรกิจและนักวิชาการอิสระได้ยื่นคำร้องขอตรวจสอบหลักทรัพย์และคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวนางสาวรักชนกเนื่องจากระหว่างการประกันตัวได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวพาดพิงสถาบันซึ่งผิดเงื่อนไขการประกันตัวต่อมาวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ศาลอาญาได้ไต่สวนนายธันกวินผู้ร้องและนางสาวรักชนกจนแล้วเสร็จและนัดฟังคำสั่งในวันที่ 11 ธันวาคม 2567